สวัสดีเด้อจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสกันทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อ มา คันมีเวลากับบรรยากาศบ้านสวนกับกาแฟดำค่ะ สดชื่น ฟังเสียงพี่นกกันผิวปากคือฟังเนาะค่ะเนาะ มื้อเช้านี่แฟนเอื้อยเพิ่นเห็นอัน เพิ่นเอิ้นซะซั่น กระรอกหรือว่ากระแตเนาะค่ะเนาะ ขึ้นต้นไม้โตบักใหญ่ค่ะ ไปเอาอันกล้องส่องเบิ่งค่ะ บ่เห็น เพิ่นไวหลาย ก็เลยใส่ให้อ้ายฟังเพิ่น แฟนเอื้อย อ้ายก็เลยบอกว่ามันมีหมดบ่ มันเป็นป่า ป่าดงดิบเนาะค่ะเนาะ แถวนี้ เต่าก็มี เต่าก็คลานอยู่เด้อค่ะ เต่าอัน เต่าน้อยเนี่ยค่ะ เต่าน้อย แต่ว่ามันเบอไม้หลาย มันเลยบ่ค่อยเห็น ที่จริงมันเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหม่องอยู่ของเต่า ส่ำหน่วยสักอัน ส่ำกำปั้นเนี่ยค่ะ เต่าเพิ่นเอิ้นเต่าแต่ส่ำกำปั้นเนี่ย หลาย อ้ายเห็น อ้ายว่าเต็มแล้วค่ะ อยู่ทางเขตนี่ค่ะ ออกไปมันสิเต็มแล้วค่ะ เลาะ ลางเทื่อก็หมาเห่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเห็น แล้วเพิ่นเหลียวไป มันเป็นสีอัน สีเบอไม้เลยสิค่ะ มันเลยบ่เห็น เฮาไปหานี่สิบ่เห็น แต่ว่าคันเห็น ลางเทื่อหั้นเห็นย่างอยู่เด้อค่ะ เพิ่นเห็นอ้ายเล่าให้ฟัง ก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติ แฟนเอื้อยหั้นเอิ้นเอื้อยมาเบิ่งดู ตุ๊กตามาเบิ่งโตอันนี้นะ เพิ่นว่าขึ้นกอไม้อันไวๆ น่ะค่ะ <laughs> เอื้อยก็เลย โอ้ กระรอก บ่กระรอกก็กระแตเด้อค่ะเด้อ เป็นหาง เป็นหางใหญ่ๆ เป็นพวงๆ อยู่ โตบักใหญ่ค่ะ โตส่ำแขนเอื้อยพี้เด้อค่ะ แล่นขึ้นกอไม้อะ เพราะว่าอยู่นำบ้านสวนเอื้อยนี่บ่ได้มีเผออัน บ่ได้เผอมาล่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยอยู่สบาย อันพวกสัตว์ป่าก็เลยเข้ามาอยู่เยอะเลยว่า ตั้งแต่มดส้มเลยค่ะ มดส้มก็บ่มีเผอแหย่เด้อค่ะ อยู่นำสวนนี่ เพราะว่าอัน คันเพิ่นขึ้นของเพิ่นมันก็ขึ้นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ธรรมชาติก็ หางเพิ่นก็ฮ้างหางไปซี้ค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าถ้าอัน ลางเทื่ออ้ายเอื้อยบ่อยู่อันบ้านเนี่ยค่ะเนาะ เพิ่นก็อาจสิเข้ามาลักลอบก็ได้ค่ะ แล้วแต่พวกเอื้อยก็บ่อยู่ ตอนเอื้อยมาปีอันใหม่ๆ เฮ็ดสวน เพราะว่าเพิ่นเคยมาแหย่เนาะค่ะเนาะ คนอันเพื่อนบ้านอันที่ว่าเพิ่นมาเอาอันไปขายซี้ค่ะ เพิ่นก็เข้ามาเด้อค่ะ พอดีมาพ้อแฟนเอื้อย ตอนนั้นเอื้อยยังบ่ได้เฮ็ดบ้าน หลายปีที่แล้วแล้วค่ะ แฟนเอื้อยก็เลยอันบ่ได้เว้า แต่ว่าเพิ่นตกกะใจนะคะ บัดนี้เพิ่นอันแม่หญิงบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ บ้านนอกเนาะ อัน เข้ามาแล้วใส่แต่เสื้อชั้นในอะนะคะเสื้อชั้นในที่เป็นพวงๆแฟนเอื้อยแล้วขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาพอดีค่ะเพิ่นก็ตกกะใจเพิ่นก็ <laughs> จับอัน หม้ออันที่ว่าแหย่อันมดส้มได้แล่นเลยค่ะ <laughs> แฟนเอื้อยก็ใส่ให้ฟังเลยค่ะแล่นแล่นตกกะใจ แฟนเอื้อยก็เลยบอกบ่ต้องแล่นบ่ต้องแล่นเพิ่นบอกหั้นแต่ว่าเราบ่ให้แหย่เด้เพิ่นก็เว้าเป็นภาษาบ้านเพิ่นน่ะค่ะ แต่ก็เพิ่นว่าอันนี้บ่เอาถิ้มไว้นี้เพราะว่าอันถ้าว่าตัวแหย่แล้วก็เอาออกไปเพิ่นเคยมาแหย่ทุกปีแต่ก่อนมันเราบ่ได้เฮ็ดบ้านเนาะค่ะเนาะ มันเป็นสวนยาง บัดนี้เพิ่น แล้วมันบ่มีคนอยู่เนาะค่ะเนาะคนมีเถียงน้อยแต่ว่ามันบ่ได้มีคนมานอนซี้ค่ะ คนเพิ่นก็เลยเข้ามาแล้วมันก็เลยมันได้เงินเนี่ยค่ะเพราะว่าไข่มดส้มนี้ เอาไปแหย่ลางเทื่อมื้อละพันกว่าบาทก็มีเด้อค่ะเห็นมันใส่ให้ฟัง แหย่เฉพาะนำสวนเอื้อยนี่ค่ะ แค่นั้นบ่ได้ไปไกลเพิ่นว่ามาแล้วบัดนี้มันเลยเข้ายากเนาะค่ะเนาะ พอดีเธอเอื้อยมาเฮ็ดบ้านซื่อมันก็เลยแฮ่งเข้ายากค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็อนุรักษ์ของป่าว่างั้นเถอะปะ บ่ได้ทำร้ายบ่ได้เฮ็ดเติซี้ค่ะกับแก้นี่ก็หลายค่ะแต่ก่อนคนก็มาการดีดี เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เฮอแล้วค่ะลางเทื่อเพิ่นก็เอาตอนดึกๆนี่แยงอันเอา ไฟส่องเข้ามาอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นเห็นว่าแต่พวกเอื้อยอยู่เรือนเพิ่นก็บ่เข้าซี้ค่ะ อ้ายเอื้อยก็บอกว่ามีลางคนพวกขี้ดื้อก็เข้ามาเด้เพิ่นว่า เข้ามาแล้วเทื่อเพิ่นซุ่มเข้ามาซี้แล้วก็พ้อกันกับอ้ายเอื้อยเพิ่นอ้ายเอื้อยก็ฮ้ายบอกว่าซุโตอย่าเข้ามาทุทีปแม่เพิ่นบอก มันเป็นที่ส่วนบุคคลเราต้องบ่ต้องเฮ็ดแบบนี้ ก็ ถอยไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางทีมันก็ คือว่าล่ะค่ะเนาะเพิ่นก็หาเงินก็บ่ว่ากันมันเป็นวิถีชีวิตอัน บ้านนาเราว่างั้นเถอะปะแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่เข้าดอกค่ะมีแต่ผ่านไปเว้นแต่ว่าอัน ตุ๊กกงตุ๊กแกอันตะลือมันข้ามถนนไปแล้วมันเห็นนำทางตอนดึกเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จอดเอาเห็นบ่อยเลยค่ะ กลางเทื่อเพิ่นเห็นจับก็อ้ายก็บอกว่าเห็นได้โดนจับซะแล้วตุ๊กแกตัวใหญ่ๆก็ลางเทื่อมันเกอเสาไฟฟ้านำไปกินแมงไม้ซี้ค่ะ ลางเทื่อมาอยู่ดีแล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ เอาจนได้เด้อค่ะแถวบ้านเราก็ได้บ่แม่นเว้าดอกค่ะมันก็ขายก็ได้หลายตังค์เนาะค่ะเนาะคำว่าหาเงินว่างั้นเถอะปะไปอันเลี้ยงครอบครัวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่านำสวนเอื้อยนี่ถ้าแต่เอื้อยอยู่เพิ่นบ่เข้าหรอกค่ะ แต่เอื้อยก็บ่รู้ว่าถ้า เอื้อยตุ๊กตากลับบ้านแล้วก็ เหลือแต่อ้ายลางเทื่อเพิ่นก็อยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นหนุ่มโสดลางเทื่อเพิ่นก็ออกไปข้างนอกกลับมาก็ดึกซี้ก็ เพิ่นก็อาจสิซุ่มเข้ามาก็ได้ค่ะ แต่ก็ที่จริงมันก็บ่สมควรเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ไฟทางอันเตอก็เพิ่นก็เปิดอยู่หมดเอื้อยก็เปิดนะคะไฟในสวนเอื้อยนี่ก็มี แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ ผู้ขี้ดื้อก็บ่ได้เกรงใจเผอเด้อค่ะ เว้ากันตรงๆเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นอันวิถีบ้านๆเฮา แต่ว่าถ้าผู้เกรงใจเพิ่นก็บ่เข้าค่ะ แต่ถ้าผู้เพิ่นบ่เกรงใจก็เพิ่นก็เข้ามาเลยค่ะ ลางเทื่ออันเข้ามาอันเห็นอันหมากตูมนี่ก็ลางเทื่อก็เข้ามา บ่ได้เข้าทางอันนี้นะคะ ไปเข้าลอดเข้าฮั้ว ลอดเข้าฮั้วแล้วก็เอาถุงไปเสื้อเอา เก็บเอา ลางเทื่ออ้ายเอื้อยไปเก็บนี่ เพิ่นว่า โอ้ย คนมาเอาแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นลอดเข้าทางหลังเลยค่ะ สวนมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ บ้านสวนมันเป็นบ้านใหญ่ มันหลายไร่ มันก็เลยบ่เห็นกันค่ะ เว้นแต่ถ้าเอื้อยน่ะย่างไปเบิ่งอัน ไปเก็บซี้ค่ะ ถ้าบ่เห็นก็แสดงว่าคนเพิ่นลอดเข้าไปเก็บค่ะ เป็นบางมื้อ บางมื้อก็บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่ออันช่วงหลังๆนี่อ้ายเอื้อยเก็บไปอัน ไปแจกคนอยู่นำบ้าน อยู่นำหมู่บ้าน แจกญาติเนี่ยค่ะ ก็เห็นอันบ่ค่อยมา สงสัยมาแล้วบ่ได้น้อย เอื้อยว่าได้น้อยอัน เพราะว่าอ้ายเก็บแล้วซี้ค่ะ มีหมดเด้อค่ะ อยู่นี่ก็ได้ มีหมดกะ แต่ว่าอัน ก็ม่วนค่ะ อยู่อันแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบอกว่า เคยมีคนเข้ามากลางคืนเนี่ยค่ะ เข้า ย่างเข้ามาเนี่ยค่ะ เอื้อยก็เลยพอดีตื่น เอื้อยก็เลยบอกว่า คราวหน้าอย่าเข้ามาเด้อจ้า ว่า ก็บอกตรงๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบัดเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุที่บ่สมควร เพิ่นโทษเผอบ่ได้แม่นบ่คะ เพราะว่ายามวิกาลแล้วมันเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็บอกดีๆแล้วค่ะ อย่าเข้ามาเด้อ ตอนนั้นข้างหน้า คันน่ะเข้าก็เอิ้นซะก่อน เอื้อยก็บอกเพิ่นแบบนี้ค่ะ แต่ก็คือเอื้อยเว้า ลางคนผู้ขี้ดื้อก็มีค่ะ เพราะว่าคนเฮามันนานาจิตตังเนาะค่ะเนาะ อยู่ก็เลยก็มีหมดล่ะค่ะ แต่ก็ห้ามๆเอา ฮู้จักอยู่ค่ะ ฮู้จักอยู่ เบิ่งหลานเอื้อยตุ๊กตามาแล้ว มาทำงานแล้ว อยากกินอาหารข้างนอก เลยออกไปกิน อ้ายเลยบอกว่าบ่กิน เฮาทำอาหารเอง เพิ่นว่า เพิ่นเลยออกไปของเพิ่น วัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน มาซ่อยอ้ายทำงานอันนี้ค่ะ นำสวน เพิ่นน่ะพากันไปขุดอัน เนี่ยค่ะ อันพันธุ์ไม้ที่เพิ่นอยากเอามากาเนี่ยค่ะ เอามาเสื้อถุง แล้วก็เอาไปหื้อมันใหญ่นำถุง จักหื้อมันแข็งแรงก่อน แล้วจะเอาไปลงดินใหม่ ย้ายลงดินนำที่ที่ว่าอันอยากปลูกซี้ค่ะ อ่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเด้อ สวัสดีค่ะ